เทคโนโลยีที่มันก้าวไปเร็วขนาดนี้นะครับผม
ครับผม
เราจะมีวิธีการรับมือกับมันยังไงบ้างรวมไปถึงวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหากับมันยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันครับกับผมตีโดครับ
ครับผม ผมตีแชมป์ครับ
ครับสำหรับใครที่รับชมรับฟังผ่านทางช่องทาง YouTube นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กับ Channel ตี๋อัปเดตด้วยนะครับ
ครับผมสำหรับใครที่รับฟังผ่านพอดแคสต์ครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม
ครับผมวันนี้เราอาจจะไม่ได้มาอัปเดตข่าวสารอะไรให้กับเพื่อนๆนะฮะแต่ว่าวันนี้นะครับผมเนื่องจากว่ามีการที่เป็นกระแสดีกว่า
ครับผม อืม
จะเรียกว่ากระแสในช่วงนี้ก็ไม่เชิงเท่าไหร่นะครับเรียกว่าเป็นกระแสมาช่วงหนึ่งละนั่นก็คือการที่เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในโลกคริปโตหรือว่าโลกเทคโนโลยีทั่วๆไปเนี่ยมันเรียกว่าเติบโตเร็วมากนะฮะมันจะทำให้มีหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเทคโนโลยีที่มันไปเร็วอย่างนี้เนี่ยมันจะเตรียมรับมือกับมันยังไงได้บ้างนะฮะในโลกอนาคตเนี่ยมันจะมีมาตรการอะไรรองรับหรือเปล่านะฮะทั้งจาก
ครับผม ครับผม อืม ครับผม ครับผม
ตัวเราเองแล้วก็จากภาครัฐ
ครับผม
นะครับ
ก็คือสืบเนื่องมาจากว่าถ้าเราลองย้อนดูประวัติศาสตร์ของเทคโนโลยีนะครับเรารู้สึกว่าเทคโนโลยีเนี่ยก้าวมาไวมากๆถ้าพูดถึงช่วงเจนโทรศัพท์เนาะเราใช้โทรศัพท์ปุ่มกดเนี่ยระดับแบบสิบปียี่สิบปีใช่ไหมครับค่อยๆก้าวมาเป็น
อืม ใช่ใช่ครับ อืม ใช่ใช่ครับ สมาร์ทโฟน
โทรศัพท์สมาร์ทโฟนและทีนี้เนี่ยในช่วงเวลาสมาร์ทโฟนเนี่ยในช่วงเวลาสิบถึงยี่สิบปีเนี่ยของสมาร์ทโฟนเนี่ย
อ่า ครับ อืม
ในรายละเอียดสมาร์ทโฟนเนี่ยมันไปไวมากไม่ว่าจะเป็นสเปคหรือว่าแรมหรือว่าแบบเทคโนโลยีกล้องอะไรต่างๆใช่ไหมครับ
อ่า อืม คืออย่างนี้คืออย่างสมมุติว่าช่วงเปลี่ยนผ่านเนาะมันจะมีช่วงที่เป็นเรียกว่าการพัฒนา
ครับผม อืม
ก็คืออย่างช่วงโทรศัพท์มือถือมาใหม่ๆ
อืม
อ่ะมันมีการเปลี่ยนผ่านมาจากช่วงก่อนหน้านั้นอาจจะเป็นเพจเจอร์หรือว่าเป็นตู้โทรศัพท์หรือว่าโทรศัพท์บ้านนะเปลี่ยนเปลี่ยนผ่านมาแบบกระทันหันเลยก็คือเปลี่ยนมาเป็นยุคของโทรศัพท์มือถือ
อ่าใช่ครับผม อืม ครับผม
แล้วก็ในยุคที่มันเปลี่ยนผ่านมาเป็นโทรศัพท์มือถือแล้วเนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนภายในก็คือการพัฒนาต่อยอดของโทรศัพท์มือถือเนี่ยที่เป็นปุ่มกดก็พัฒนามันดีขึ้นดีขึ้นอาจจะเป็นจอสูงจอสีอะไรตอนนั้นนะครับแล้วก็จะมีการเปลี่ยนผ่านที่เป็นแบบเปลี่ยนเปลี่ยนหนักๆอีกครั้งหนึ่งก็คือยุคของสมาร์ทโฟน
อืม ใช่ครับ ใช่ อืม
นะฮะก็เปลี่ยนมาเป็นยุคของสมาร์ทโฟนหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนอะไรขึ้นมาเพิ่มเติมอีกนะฮะในยุคของสมาร์ทโฟนเป็นการพัฒนาขึ้นมาอีกนะครับ
ครับผมยังรวมไปถึงเทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถ
อืม อืมใช่ครับ
ทีวีหรือว่าอะไรพวกนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ย
ครับผม
เราจะเห็นว่าเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยมีการพัฒนาการที่ไวมากๆแต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวก็คือเทคโนโลยีไปไวใช่ไหมครับ
อืม ครับผม
แต่มนุษย์เราเนี่ยจะตามไม่ทัน
อ่าใช่ครับผมเป็นเรียกว่าเป็นหนึ่งปัญหาเลยที่หลายๆคนเนี่ยกังวลอยู่
อืม ใช่ครับผม ใช่ครับถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆคือเอายกตัวอย่างอย่างแค่ประเทศไทยก็ได้ฮะ
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยเราเปรียบเทียบคือบางคนเนี่ยเขาลุยอสังหาหรือว่าลงทุนในคริปโตใช่ไหมครับ
อืม
แต่อีกบางคนเนี่ยบางพื้นที่อะยังไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้เลยด้วยซ้ำ
อาใช่ครับ
ยังไม่มีไฟฟ้าเลยอะไรเงี้ยครับ
จะว่าเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำก็ก็ก็ว่าได้
ใช่ครับผมมันคือสิ่งที่เรียกว่าคนเนี่ยตามไม่ทันนั่นเองเพราะว่ามันมีความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้น
นะ ครับ อืม
ทีนี้เนี่ยมันก็มีประเด็นเนี่ยถกขึ้นมาใน สังคมโซเชียลต่างๆในช่วง
ครับผม
สิบ ปีหลังประมาณนั้นครับ
อืม
ก็คือเราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาในเรื่องพวกนี้ยังไง
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเด็กเจนใหม่คือเจนหลังจากเรามาอีกเนี่ยก็อาจจะมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ใช่ไหมครับ
อืม ใช่ๆ
เจนเจนรุ่นก่อนเนี่ยก็อาจจะไม่ทันและอาจจะแบบหลุดโดนโดนทิ้งจากโลกสังคมภายนอกไปเลยอะไรอย่างนี้
อา หลาย ๆ คนก็เริ่มที่จะเหนื่อยกับการปรับตัวแล้ว
ใช่ครับผมเขาก็เลยมองถึงวิธีแก้ปัญหาว่าเราจะทำยังไง ซึ่งมันก็มีวิธีการแก้ปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการให้สวัสดิการทั่วหน้า
ครับ
หรือว่าการแบบว่าบริหารในเรื่องของการให้ความรู้ของคนแบบเจนเก่าด้วยว่าสมาร์ทโฟนใช้ยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม อา ใช่ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยมันก็ยังไม่เพียงพอ
อืม
มันก็เลยเกิดโครงการหนึ่งขึ้นมาก็คือ UBI
อา
หรือว่าชื่อเต็มก็คือ Universal Basic Income นั่นเอง อืมทีนี้เนี่ยไอ้
อืม
UBI นี่มันคืออะไรใช่ไหมครับ
ครับ
UBI นี้อ่ะก็คือเปรียบเทียบได้คือสวัสดิการทั่วหน้า สองจุดศูนย์ แล้วกัน
อา ก็ตามชื่อ ตามชื่อก็เหมือนจะเป็นสวัสดิการถ้วนหน้า
อืม
นะแต่เป็นสวัสดิการถ้วนหน้าแบบอัปเกรด
ใช่ที่มีการอัปเกรดให้มันดีขึ้นอะไรอย่างนี้
ครับ
ทีนี้เราก่อนจะไป
ครับผม
UBI เนี่ย อธิบายนิดนึงว่าสวัสดิการทั่วหน้าคืออะไร
ครับ
สวัสดิการทั่วหน้าครับก็คือรัฐสวัสดิการที่ให้กับประชาชนที่เสียภาษีเนี่ย
อืม
ให้ในแบบที่เรียกว่าไม่จำเป็นต้องจ่ายอะไรเพิ่มอีกเลย เป็น
ไม่ต้องเก็บภาษีเพิ่ม
ใช่
อา
เหมือนประมาณว่าเราจ่ายภาษีไปแล้วเนี่ยเราจะได้รัฐสวัสดิการทั่วหน้าอันเนี้ยเป็นแบบปัจจัยพื้นฐานที่ควรจะได้ใช้คำนี้ดีกว่า
ครับ อืม
มีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นเอ่อต่างประเทศเนี่ยก็จะมีเรื่องของการขึ้นขนส่งสาธารณะฟรี
ครับ อา
หรือว่าเกิดเกิดเหตุภาวะฉุกเฉินอะไรเนี่ยเขาจะมีการให้แบบว่าได้อาหารได้ถุงยังชีพอะไรประมาณนั้น อันนี้คือรัฐสวัสดิการทั่วหน้า ซึ่งแต่ละประเทศแต่ละกฎหมายก็แตกต่างกันออกไปใช่ไหมครับ
อืม ใช่ ๆ
อันนี้เนี่ยคือสวัสดิการทั่วหน้าเบื้องต้น แต่ว่ามันยังไม่เพียงพอ ถ้าเราลองพูดถึงอย่างเช่นอ่ะมันอาจจะมีอย่างไทยเนี่ยสวัสดิการทั่วหน้าบางส่วนก็จะมีเบี้ยเลี้ยงคนพิการใช่ไหมครับ
อืม อาใช่ครับ
หรือว่าคนชราคนวัยเกษียณ
อาเบี้ยเลี้ยงผู้สูงอายุ
ใช่ ซึ่งแบบบางประเทศเนี่ย
ครับ
อาจจะให้มากให้น้อยแต่ประเทศไทยอาจจะให้แบบเดือนละพันแปดอะไรเงี้ย
อา
ซึ่งมันไม่เพียงพออยู่แล้วในการใช้ชีวิต
เอาตามตรงไม่เพียงพอ
ใช่แล้วก็ควบคุมแค่ผู้พิการหรือว่าผู้สูงอายุเท่านั้น
ใช่ครับผมมันไม่ได้ครอบคลุมแบบทั่วไป
คนทั่วไปน่ะ ใช่ก็จะจะไม่ได้แต่ไอ้ UBI นะครับมันจะแก้ปัญหาตรงนี้ก็คือทุกคนได้คอนเซ็ปต์ของเขาก็คือเป็นสวัสดิการทั่วหน้าที่ได้อย่างสม่ำเสมอ
ครับ อืม
ได้ทุกคนแล้วก็ได้ตลอดชีพ ได้โดยที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรมาแบบบังคับให้ต้องจ่ายอะไรเลย
อืม อืม
ใช่เพราะว่าทุกคนจ่ายทางภาษีกันหมดแล้ว
ครับ
มันจะเป็นการแก้ปัญหาอย่างเช่นที่ว่ากรณีที่เกิดขึ้นอย่างตอนนี้ก็คือเทคโนโลยีมาแทนแรงงานคนใช่ไหมครับ
อาใช่
เราจะเห็นอย่างล่าสุดอย่าง
ๆ
Starbucks หรือ Amazon เนี่ยเริ่มมีการใช้หุ่นยนต์ในการชงกาแฟแล้ว
อา เอาจริง ๆ อะ ถ้าสมมุติว่าใครได้ ได้ไปเดินห้างในช่วงหลัง
อืม
ๆ มาเนี่ย
ครับผม
ก็อาจจะเห็นหลาย ๆ ร้านค้าที่มีหุ่นยนต์มาแทนพนักงานเสิร์ฟแล้วด้วย
ใช่
อืม
หรือว่าอีกอันหนึ่งก็คือที่เห็นได้ชัดกระแสที่ผ่านมานี้ก็คือ
ครับ
ตู้เต่าบินอ่าขออนุญาตพูดถึงนิดหน่อยฮะก็คือการใช้เทคโนโลยีนั่นเอง
อืมใช่ ครับผม
ครับผม
ไม่ต้องมีพื้นที่ไม่ต้องมีพนักงานไม่ต้องมีเวลาเข้าออกงาน
อืม อืม ครับผม
อ่าก็คือไม่ได้ใช้แรงงานนะครับ
ใช่ก็คือเรียกว่าอัตราการจ้างแรงงานเนี่ยจะของของคนฮะจะน้อยลงทีนี้คนเรียกว่าคนตกงานเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้น
อ่าจะลดลง ครับผม
เพราะว่าเทคโนโลยีมาแทนที่ใช่ไหมครับ
อืมใช่ใช่
การที่มีเทคโนโลยีมาแทนที่เนี่ยโอเคคนที่ปรับตัวได้หรือคนที่ใช้ชีวิตกับเทคโนโลยีได้เนี่ยก็มีงานมีการทำ
ครับ อ่าใช่
แต่คนเจนเก่าๆหรือว่าคนที่ไม่ได้แบบปรับตัวตามเทคโนโลยีที่ไม่ทันเนี่ยเขาก็จะไม่มีงานแล้วเขาจะทำไงครับ
อืม
ไอ้ UBI เนี่ยก็จะช่วยตรงนี้ก็คือทุกคนเนี่ยได้เหมือนกันก็คือ
อ่า ครับ
อย่างเช่นยกตัวอย่างคอนเซปต์ก็คือแบบว่าอาจจะได้เงินเดือนเบื้องต้น
อืม
ได้แบบว่าสวัสดิการเบื้องต้นที่แบบก็ยังพออยู่ได้ต่อให้ไม่มีงานต่อให้ตกงานในเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับ
ครับ อืมอืม
อืมซึ่งมันก็จะดีกว่าสวัสดิการทั่วหน้าเพราะว่าสวัสดิการทั่วหน้าเนี่ยมันไม่ได้ทุกคนเนาะ
ครับ คืออย่างนี้คือในโลกของอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงในโลกของเทคโนโลยีเนี่ย
ครับผม
ถ้าเราจะบอกว่าคนที่ไม่ปรับตัวตามเทคโนโลยีเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยอมปรับตัวอันนี้ก็ดูจะไม่แฟร์สำหรับคนเหล่านั้นเท่าไหร่นะเพราะว่าเอาตรงๆนะโลกเทคโนโลยีตอนนี้เนี่ยสำหรับคนที่ปรับตัวได้นะครับผม
อืม ครับผม ครับผม
อาจจะเป็นในเฉพาะกลุ่ม
อืมใช่
กลุ่มที่อย่างเป็น software engineer เป็น engineer หรือว่าเป็นคนที่อยู่ในสายเทคโนโลยีอยู่แล้วเนี่ยโอเคอันนี้เนี่ยเขาปรับตัวได้อยู่แล้วแต่ว่าสำหรับคนหลายๆกลุ่มเนี่ย
อืม ใช่ครับ ใช่
มันค่อนข้างที่จะ ปรับเข้ามายาก เพราะว่าบางคนเนี่ยก็คือ
อืม
อันนี้พูดกันตามตรงเนาะในโลกของโลกปัจจุบันเนี่ยยังมีการเรียกว่าการทำอาชีพ
ครับ อืม อืม
ที่เป็นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเลย และก็ไม่ได้ไม่ได้มีแบบความเกี่ยวโยงแม้แต่นิดเดียวนะฮะอย่างเช่นอ่ายกตัวอย่างเช่นพนักงานเสิร์ฟนะฮะ
ใช่ ครับผม อืม
บางคนเนี่ยก็คือทำงานเป็นสายนี้มาเป็นแทบจะเป็น specialist ละ
ครับผม
นะครับซึ่ง ถามว่าเขาทำงานมาขนาดนี้แล้วเนี่ยจะให้เขาไปปรับตามเทคโนโลยีอ่าอะไรอะไรเงี้ยก็ดูจะไม่ค่อยแฟร์สำหรับเขาเท่าไหร่นะฮะก็อาจจะต้องมีส่วนเนี้ยมาเสริมให้นะครับ
อืม ใช่ ใช่ครับผม ซึ่งจริงๆ ถ้าจะพูดถึงไอ้ UBI เนี่ย
อืม
มันจะแตกแยกไปหลายแขนงมาก ไม่ว่าจะเรื่องของกฎหมายเรื่องของสวัสดิการหรืออะไรต่างๆครับ
ครับ อืมใช่
แต่ว่าเดี๋ยวคลิปมันอาจจะยาวไปเนาะเราอาจจะขอเจาะแค่
ครับ
UBI ก่อนฮะ หรือว่าถ้าใครอยากให้อธิบายเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับผมซึ่ง
ครับผมอืม
UBI เนี่ยมีคอนเซปต์เกิดขึ้นเนี่ยมานานละคือทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาได้เล็งเห็นมาแล้วว่าอนาคตเนี่ยมีปัญหาแน่ๆ
อืม อืม
อืมเขาก็เลยเริ่มมีการวางโครงสร้างว่าถ้ามี UBI เนี่ยมันจะช่วยได้นะแต่ UBI เนี่ยมันจะครอบคลุมแค่ประเทศนี้หรือว่าครอบคลุมทั้งโลกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่ากฎหมายแต่ละประเทศไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
อืมใช่ใช่
ซึ่งแน่นอนครับว่ามันไม่สามารถคุมทั้งโลกได้
ครับ
ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีแตกแยกในแต่ละประเทศว่า UBI ของโครงการประเทศนี้ประเทศนี้ประเทศนี้เป็นไง
อืม
ซึ่งที่ไทยมันก็มีครับผม ก็คือมีการผลักดันเรื่องของนโยบายการใช้ UBI ในประเทศเกิดขึ้น
ครับ
ซึ่งกลุ่มผลักดันเนี่ยก็คือขออนุญาตพูดถึงนะก็จะมีกลุ่มแคร์คิดเครื่องไทย
อืม
กลุ่มคณะก้าวหน้าหรือว่าพรรคภูมิใจไทยอะไรพวกนี้ครับ ก็ได้มีการเสนอร่างเข้าไปเหมือนกันว่าอยากให้มีโครงการ
อืม
ยู บี ไอ เกิดขึ้น
ครับ
นโยบายนี้แต่ถ้าพูดถึงในไทยก็เรียกว่ายังเป็นไปไม่ได้เพราะว่า
มันเป็นไปยาก
พูดตรงๆใช่เพราะว่าสวัสดิการทั่วหน้าเนี่ยยังยังไม่มีเลยพูดงี้
อายาก ครับ อืมก็คือสวัสดิการปกติที่
ครับผม
อ่า ถ้าพูดอย่างภาษาเราก็คือเหมือน UBI หนึ่งจุดศูนย์
อืม
เออ อะไรอย่างงี้ เหมือนแบบสวัสดิการถ้วนหน้าเวอร์ชันหนึ่ง
ครับผม
ยังไม่มีเลยนะฮะ
ใช่ มันยังไม่เพียบพร้อมอะไรอย่างนี้อย่างรถไฟฟ้าก็ยังไม่มีทุกจังหวัดอะไรนะครับ
ครับ ใช่ๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ยู บี ไอ ในไทยตอนนี้เรียกว่ายากมาก
เลือกตั้งผู้ว่ายังไม่มีทุกจังหวัดเลย
ใช่อันนี้น่าพูดเหมือนกันนะ
เออ ใช่ครับผม เพราะว่าหลาย ๆ จังหวัดก็อยากจะให้มีการเลือกตั้งผู้ว่า
ใช่
นะฮะครับ
ก็มีการเปิดโหวตเหมือนกันฮะ
ครับผมอ่าแวะแซวกันไปนะครับ
ครับผม แวะแซวนิดนึงฮะ กลับมาที่ ยู บี ไอ
<laughs> ครับ
ทีนี้เนี่ยก็มีการตั้งคำถามในประเทศไทยเหมือนกันว่ายู
อืม
บี ไอ เป็นไปได้ไหมซึ่งจากการเรียกว่ารวบรวมข้อมูลมาเนี่ย
ครับ
บอกเลยว่ามีการมีความเป็นไปได้ค่อนข้างระดับหนึ่งเลย
อืม ครับผม
แต่ว่ากว่าที่จะถึงจุดนั้นเนี่ยเรียกว่าน่าใช้เวลาอีกนานหลักสิบปีแน่นอน
น่าจะใช้เวลาอีกนานครับผม
ครับผมน่าจะหลักหลายสิบปี
อา ไม่ได้หมายความว่าอย่างสมมติว่า สมมุตินะ อันนี้คือสมมุตินะไม่ได้บอกว่าพรรคไหนอะไรจะดีนะ
ครับผม
อันนี้พูดถึงเรื่องพรรคการเมืองเลยนะครับ
ครับผม ครับผม
อย่างสมมุติว่า อ่า สมัยหน้า
อืม
พรรคก้าวไกล
อืมถ้าสมมุติว่าได้
อ่าถ้าสมมุติว่าได้เป็นเรียกว่าเป็นเสียงส่วนใหญ่ได้จัดตั้งรัฐบาล
โอเคครับผม
อ่าแล้วผลักดันในเรื่องของนโยบาย
ครับผม
ยู บี ไอ นะครับ
อืม
แน่นอนครับว่าเราต้องคิดไปก่อนเลยว่ามันยังไม่สำเร็จใน สี่ ปีแน่นอนในวาระของเขา
ใช่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้น
นะ ครับผมอ่า
ครับผม
อาจจะต้องดูกันยาวๆ อาจจะถึงหลัก สิบ ปี
ครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อย่างที่หลายๆคณะหรือเขาเรียกว่าหลายๆพรรคเขาก็พูดกันก็คือ
นะครับ ครับผม
กว่าจะมี ยู บี ไอ เนี่ยขอให้มันมีสวัสดิการก่อน
อ่าเอาพื้นฐานให้ได้ก่อน
อืม เอาพื้นฐานให้ได้ก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพื้นฐานยังไม่ครอบคลุมเลยด้วยซ้ำใช่ครับผมทีนี้เนี่ยหลังจากที่มีการพูดประเด็นนี้ขึ้นมาครับก็ยังมีเรียกว่าฝ่ายหลายๆฝ่ายเนี่ยออกมาโต้แย้งก็มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ
นะฮะ ใช่ ใช่ครับ ครับ อืม
ไอ้ ยู บี ไอ เนี่ยมันจะเพียงพอหรือเปล่าเนื่องจากว่าโอเคแหละ
ครับ
ยู บี ไอ เนี่ยอาจจะมี concept ในเรื่องของการให้เรื่องเงินเงินเดือนพื้นฐานนะครับ
อืม อืม
ให้การขนส่งสาธารณะฟรีการรักษาฟรีอะไรพวกเนี้ยแต่ว่า
แล้วจะเอาเงินมาจากไหน ใช่ไหมอืม
ใช่มันต้องมีการเก็บภาษีเพิ่มหรือเปล่า
อืม
หรือว่ามันมันต้องมีการเก็บนู่นเก็บนี่แล้วจะทำให้แบบว่า มูลค่าของอาหารหรือว่าอะไรเงี้ยเฟ้อหรือเปล่ามันจะแพงขึ้นหรือเปล่าเศรษฐกิจมันจะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งอันนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถสรุปได้เพราะว่าก็ยังมีการปรับแก้อยู่มันจะมีทั้งในเรื่องของการแก้ของเงินคริปโตหรือว่าเงิน fiat ของเราเนี่ย
ครับ อืมอืม ครับ อื ม อืม
เรียกว่ามันค่อนข้างซับซ้อนซึ่งแต่ละประเทศตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถคิดนโยบายนี้ที่มันสมบูรณ์แบบออกมาได้
อ๋อ ก็คือที่ที่เราล่างๆกันเนี่ย ในแต่ละประเทศในประเทศอื่นๆน่ะ ก็ยังไม่ได้มีประเทศไหนที่ปรับใช้มาแบบเห็นได้ชัดอ่า
ใช่คือเรียกว่ามันยังเป็นแค่ concept
ครับ
ที่ยังไม่สามารถใช้จริงได้ณตอนนี้และปัจจุบันนี้นะฮะ
อืมแต่ถ้าเราคิดพร้อม พร้อมๆไปกับแต่ละประเทศ
ครับผม
อ่าแล้วหลายๆประเทศเริ่มเปิดใช้ เราก็เปิดใช้ไปพร้อมๆกัน
ใช่
มันก็ดูจะเป็นการที่เรียกว่าทันโลก
ใช่ครับผม
อ่า
ก็คือถ้ามีประเทศไหนที่สามารถนำมาปรับใช้ได้จริง
ครับ อืม
ก็จะเป็นโครงสร้างที่เป็นตัวอย่างที่ทำให้ประเทศอื่นน่ะนำไปปรับใช้ได้นั่นเอง
อืม ครับผม
ครับผมแต่ว่าก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือก็มีคนมองว่า
อืม
ไอ ยู บี ไอ เนี่ยต่อให้มันใช้จริงได้หรือว่ามันแบบสามารถเก็บภาษีอะไรที่มันลงตัวแล้วเนี่ย
ครับ อืม
มันอาจจะไม่เพียงพอหรือเปล่าในความสมดุลนั้นอย่างเช่นการที่เราเก็บภาษีในระดับที่ทุกคนไม่มีปัญหาทุกคนสามารถจ่ายได้อ่า
อืม ครับ อืม อา ทุกอาชีพครับผม
ทุกอาชีพทุกวัยเนี่ยสามารถจ่ายได้โดยที่ไม่กระทบการใช้ชีวิตใช่ไหมครับนั่น
อืมไม่ได้กระทบกับรายจ่ายประจำวัน ประจำเดือนนะครับ
ใช่ครับผมนั่นหมายความว่าเงินที่ได้จาก ยู บี ไอ ที่จะกระจายไปแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สูงเพียงพอที่ทุกคนจะอยู่สบายทุกคนนะใช่ไหมครับ
ครับ อืมใช่
คนก็เลยจะมองว่าอ้าวอย่างนี้ถ้าแบบบางคนได้เงี้ยอาจจะแบบสมมุติว่าได้
ครับ
ยู บี ไอ เดือนหนึ่งหมื่นห้าเงี้ยโอเคเราใช้จ่ายเพียงพอแต่ว่ามันอาจจะไม่พอสำหรับคนที่อยู่สบายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อาสำหรับคนบางกลุ่มที่เงินเดือน สองแสน อะ สมมุติเงินเดือน
อืมใช่
สองแสนได้มาเพิ่มเดือนละ หมื่นห้า
อืม
แล้วยังไงต่อ
ใช่แล้วยังไงต่ออะไรอย่างนี้ซึ่ง
อา นะครับ
บางคนอาจจะมองที่แบบว่าเขาไม่ได้อาจจะไม่ต้องการทำงานเลยแต่เขาอยากรับแค่ตรงนี้เนี่ยจะเพียงพอหรือเปล่า
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าอันนี้แหละคือเรียกว่าแก่นแท้ของ ยู บี ไอ เลยก็คือ
ครับ
การถ่วงดุลอำนาจหรือว่าถ่วงความสมดุลตรงนี้เนี่ยคือไม่ให้จ่ายเยอะเกินไป
อืม ครับ
เพื่อที่จะให้เงินเนี่ยไม่มากเกินไปในการได้
อืม
ก็คืออาจจะสมมุติแบบว่าได้พื้นฐานหมื่นห้า
ครับ
ทุกคนได้หมื่นห้าเท่ากันเดือนละหมื่นห้าใช่ไหมครับโอเคคนที่รวยมากๆเนี่ยได้หมื่นห้าเขาก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าเขาก็จ่ายระดับนิดนึงเขาก็ไม่ได้กระทบอะไรแล้วการได้หมื่นห้าเขาก็ไม่ได้ส่งผลอะไรใช่ไหมแต่ว่าคนที่แบบอยู่เรียกว่าเงินเดือนไม่ได้สูงมากอะไรอย่างนี้การได้หมื่นห้าเนี่ยมันช่วยชีวิตเขาได้เยอะมากๆทั้งๆที่เขาไม่ต้องจ่ายภาษีเยอะเลยอะไรอย่างนี้ใช่และอีกทั้งนึงเนี่ยมันจะเป็นโครงสร้างเดียวกันกับตลาดแข่งขันสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ก็คือการที่เราไม่ได้ดึงภาษีเยอะ
อืม อืม ใช่ ครับ อืม อืม ครับ
แล้วก็จ่าย ยู บี ไอ เนี่ยไม่ได้จ่ายเยอะขนาดนั้นเนี่ย
อืม
มันเป็นเหมือนการกระตุ้นที่ทำให้คนเนี่ยมองว่าไม่ถ้าไม่อยู่เฉยๆเนี่ยมันก็จะได้แค่นี้แต่ว่าถ้าเราเอาเวลาว่างเนี่ยไปทำอย่างอื่นไปทำ activity อย่างอื่นหรือว่าทำการสร้างรายได้อย่างอื่นเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีรายได้หรือสิ่งที่ดีขึ้นกว่าคนอื่น
ครับ อืม อา
ก็เรียกว่ามันเหมือนเป็นแบบโครงสร้างการแข่งขันอย่างเช่นถ้าทุกคนเนี่ยเงินเดือนเท่ากันหมดเลย
ครับ อืม
แล้วไม่สามารถทำอะไรได้เลยเนี่ยก็จะไม่มีแรงใจในการพัฒนา
ใช่ ๆ
แต่พอมองว่าโอเคทุกคนได้เท่ากันแต่บางคนเนี่ยมีเวลาที่เอาไปทำให้มันพัฒนาได้มากกว่าเนี่ยก็จะเกิดแรงจูงใจในการแข่งขันในตลาดนั่นเอง
อืม อืม
อืมอันนี้ก็คือคอนเซปต์ของ
ก็
ยู บี ไอ เบื้องต้นประมาณนี้ครับผม
ครับผม ก็น่าจะมีเรียกว่าเป็นหลาย ๆ ประเด็นที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับผม
อืม ครับผม
หลังจากที่สมมุติว่ามีใครก็ตามแต่แหละผลักดันเรื่องนี้ขึ้นมาอีกนะครับ
อืม ครับผม
ก็อาจจะมีหลาย ๆ ประเด็น เพราะว่าเท่าที่ฟังมาเนี่ย หรือว่าเท่าที่ศึกษามาเนี่ย
อืม
เราศึกษามาเนี่ย มันก็จะ มันอาจจะเป็นเหมือนดาบสองคมเนาะ อย่างเช่นที่เหมือนติโดเคยได้ยินนะที่เหมือนกับว่ามีอะไรสักอย่างนะ
อืม ครับผม
อันนี้ติโดจำรายละเอียดไม่ค่อยได้ ที่เหมือนกับว่าเอาอาหารหรือว่าเอาขนมปังอะไรสักอย่างเนี่ยไปกองรวมๆกัน
อืม ครับผม
อ่า แล้วค่อยแจกจ่ายให้เท่าๆกัน
อืม ใช่
อ่า ตรงนี้ก็อาจจะเป็นการเปรียบเทียบ
อืม
อาจจะมีคนบางกลุ่มไปเปรียบเทียบกับตรงนั้น
ใช่ก็คือเหมือนเป็นแบบ
นะครับผม
profit sharing ก็คือแบบอย่างนี้คนที่แบบว่าได้เงินเดือนเยอะเนี่ยเขาจะเสียเยอะเนี่ยมันกลายเป็นว่าเขาจะเสียเปรียบหรือเปล่าแล้วเขาจะได้เท่ากันอะไรอย่างนี้ใช่
อาๆ เออ อืมใช่ครับผมแล้วคนที่ไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยเขาก็ได้อยู่ดี
ครับผม
อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะฮะก็อาจจะเป็นดาบสองคมที่เราอาจจะต้องเนี่ยศึกษากันต่อไปนะครับถึงข้อดีข้อเสียถ้าสมมุติว่าในอนาคตเนี่ยเราจะนำส่วนของคอนเซปต์
อืม ใช่ครับผม
UBI เนี่ยมาปรับใช้
อืม ครับผม
นะฮะ
ซึ่งจริงๆไอ้ไอ้จุดเมื่อกี้เนี่ยก็น่าสนใจนะเพราะว่ามันมันคือเรียกว่าโครงสร้างการเมืองระดับหนึ่งเลย
ครับ อืม
มันเป็นพื้นฐานเลยอย่างเช่นอัตราการเก็บภาษีรายได้นั่นเองก็คือมันจะมีแบบประเภทที่แบบว่าเก็บตามอัตรารายได้ที่เราได้จริงๆว่าแต่ละปีเรามีรายได้เท่าไหร่เราก็หักอย่างเช่นแบบว่าอาอาจจะไม่ชวนฮะสมมุติแบบรายได้ต่อปีเกินสามล้านขึ้นไปอะไรเงี้ย
อืม อืม ครับผม อืม อืม เก็บ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยอืม
ใช่อาจจะเก็บสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้หรือว่าแบบยิ่งเงินยิ่งรายได้น้อยเนี่ยภาษีเก็บอาจจะถูกลงอะไรอย่างนี้
ครับ อืม
กับอีกประเภทหนึ่งคือไม่ว่าจะรายได้เท่าไหร่เก็บเท่ากันอะไรเงี้ยสองสองประเภทเนี้ยอะไรเงี้ยมันจะมีการจูงใจไม่เหมือนกัน
อืม ครับใช่
มันจะมีทั้งจูงใจ การเก็บภาษีเยอะๆที่คนรายได้น้อยก็เสียเยอะเนี่ยจะเป็นเหมือนเป็นแบบเรียกว่ายาแรงที่ทำให้คนที่มีรายได้น้อยเนี่ยมีแรงจูงใจที่จะพัฒนาให้ตัวเองเนี่ยมีรายได้เยอะขึ้นเพื่อที่จะได้จ่ายภาษีน้อยลง
อืม อา ใช่ครับผม อืม
ใช่หรืออีกแบบหนึ่งคือการเก็บภาษีแบบว่าอิงตามเปอร์เซ็นต์รายได้เนี่ย
ครับ
มันแก้การเหลื่อมล้ำได้ แต่กลายเป็นว่าการแก้การเหลื่อมล้ำเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยเรียกว่าไม่มีแรงโน้มน้าวที่จะพัฒนาให้
อืม ไม่อยากรวย
มีรายได้ใช่ประมาณนั้น
พอรวยก็ต้องเสียภาษีเยอะอารมณ์ประมาณนั้น
ใช่ ซึ่งไอโครงสร้างเมื่อกี้เนี่ยมันก็คล้ายๆโครงสร้างเดียวกันเลยอะไรอย่างนี้
ครับ อืม
เรียกว่ามันก็ยังมีแรงถ่วงดุลที่แต่ละประเทศเนี่ยก็มีความสนใจในแต่ละจุดไม่เหมือนกัน
ใช่แต่ละประเทศก็จะนำแต่ละโครงสร้างเนี่ยไปปรับใช้ไม่เหมือนกันด้วย
ครับผม ใช่
นะฮะนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจพอสมควรเลยฮะสำหรับในเรื่องของ UBI แน่นอนครับว่ามันเกี่ยวข้องกับหลายๆเรื่องทั้งการเมื่องนะทั้งโลกของเศรษฐกิจโลกของเทคโนโลยีนะครับผมถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจอยากให้เราเนี่ยเจาะประเด็นในเรื่องของ
ครับผม ใช อืม ใช่ครับ ครับผม
UBI หรือว่าโลกอนาคตนะฮะหรือว่าเรื่องของเศรษฐกิจอะไรต่างๆแบบนี้เนี่ยนะครับสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะเผื่อว่าจะเป็นเรียกว่าเป็นแนวทางใหม่ๆนะครับผมที่เราอาจจะนำมา
ครับผม อืม ครับผม ใช่
ย่อยนะฮะเรื่องการเมืองบางทีเนี่ยว่ากันตามตรงมันอาจจะยังเข้าใจยากสำหรับคนหลายๆกลุ่มนะครับผมเราก็จะนำเรื่องเหล่านี้เนี่ยมาย่อยให้ฟังง่ายๆ
อืม ครับผม อืมครับผม ใช
ฟัง่แบบเข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับ
หรือว่าใครอยากจะให้เจาะลึกเรื่องนี้หรือว่าเรื่องอะไรที่แบบเอาแบบละเอียดไปเลยคลิปยาวๆไปเลยเนี่ยก็คอมเมนต์มาขอกันได้ครับผมเดี๋ยวจะจัดให้ได้ครับผม
ครับ อ่าใช่ ครับผมใช่ครับ สำหรับใครที่รับฟังมาถึงตอนนี้นะยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกด
ครับผม
Subscribe กับ Channel อาตี๋อัปเดตด้วยนะครับ
ครับผมสำหรับใครที่รับฟังผ่านพอดแคสต์และยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม
อืม ครับผมสำหรับวันนี้ผมตีโดครับ
ผมตีแชมป์ครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ